สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถนะคะเข้าใหม่นะคะ ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ มาพร้อมโฉมหน้า Minor Change แล้วนะคะกับราคาเบาๆนะคะ เพียง 449,000 บาท คันนี้ใหม่เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองคุณลูกค้าขา รถปีใหม่นะคะ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างหายากเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี 2017 มาพร้อมหน้าโฉมหน้าล่าสุด Minor Change กันเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะได้กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ แถบบนนะคะจะเป็นคิ้วโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะอลลอยสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปีใหม่ๆทั้ง4เส้นนะคะ ในส่วนของ ตัวกระจก ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะคันนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ สามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ เอามือมาแตะตรงนี้เนาะ มาพร้อมแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินสีแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาพร้อมไฟทับทิมดวงเล็กด้านล่างนะคะ ตัดด้วยแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆ เราไปชมในส่วนของภายในรถกันหน่อย ภายในรถนะคะจะได้เป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะ ตัวแผงประตูนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ ครบเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านบนเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ ตัวช่องแอร์นะคะ ปรับใหม่ให้ดูทันสมัยนะคะ คันนี้เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบ CD MP3 ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ ลูกค้าขาสามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้แอร์อนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ และคุณลูกค้าจ๋าหนูอยากให้เห็น สภาพเบาะคือใหม่มากๆเลยนะคะ แทบไม่มีรอยใช้งานเลยคุณลูกค้าขา ถามว่าเจ้าของคนเก่าดูแลค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยขาดเลยคุณลูกค้าจ๋า คือสวยๆเลยนะคะ ตัวตรงนี้นะคะเป็นช่องเก็บของนะคะ เป็นพนักวางแขนเนาะ เป็นสีดำตัดกับสีเบจเช่นกันนะคะ ข้างบนบุนวมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ตัวพวงมาลัยก็บุนวมนะคะ บอกเลยนะคะ คุ้มมากๆเลย ชมด้านหน้าแล้วไปชมด้านหลังกันหน่อย ห้องผู้โดยสารด้านหลังคุณลูกค้าจ๋าบอกเลยเป็นซีดานขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้นะมีพนักวางหัวให้ด้วยนะคะ สภาพเบาะใหม่อีกเช่นกันนะคะ คุณลูกค้าขาด้านหลังนะคะมีนะคะช่องเสียบไฟให้ด้วยนะคะ สามารถเสียบชาร์จมือถือได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเลยนะคะ ดูเลยนี่มี2ปุ่มแบบนี้ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีพื้นที่เยอะนะคะ คุณลูกค้าจ๋าและหนูนะรับประกันเลยว่ารถที่นี่เป็นรถคัดเกรดคุณภาพเนาะโครงสร้างทุกจุดจะต้องเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดน็อตจะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ดูเลยเนาะด้านบนมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะ มีตัวไล่ฝ้าให้ครบเลย และคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขา มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยเนาะ ยางอะไหล่เบิกใหม่นะคะ มาพร้อมชุดอุปกรณ์ ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะฝากระโปรงท้ายเดิมๆซีลเดิมๆเลยนะคะอันนี้หนูโชว์ให้เห็นความสวยความใหม่ของรถเลยนะคะ สภาพรถคือ สวยมากๆไม่มีรอยเลยคุณลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะสวยสวยๆเลยเนาะ เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะคันนี้มีขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ บอกเลย โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าจุดน็อตทุกจุดนะคะ จะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงาน ป้ายเตือนเครื่องหมายต่างๆ จากโรงงานเครื่องหมายมาตรฐานมอก.ยังอยู่ครบนะคะ ตัวแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังมีสภาพใหม่เลยนะคะ และคันนี้ ดูเลยนะคะลูโกเมกอาร์ตนะคะ รอยแม็กสีจุดแต้มสีต่างๆ บาร์โค้ดต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ คันหน้าเดิมนะคะ อยู่ในรูปทรงปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ จุดแต้มสีต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ ปั๊มตาโตโยต้าก็ยังอยู่นะคะ บอกเลย คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้นะ ให้ติดต่อน้องเฟิร์นเบอร์น้องเฟิร์นโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 094-818-8972 นะคะ สภาพสวยแบบนี้นะคะกรอบรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 โฉมหน้ามานั่งเช้งนะคะ มาพร้อมราคา 449,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ ลูกค้าผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ